ครูครับปลาทูไหมครับมีโอเมก้าสามกินแล้วฉลาดครับ
ขายยังไงเหรอคะ
เข่งละสามสิบครับวันนี้ลดพิเศษสามเข่งร้อยครับ
โอ้ ลดราคาด้วยเว้ย งั้นครูเอาสามเข่งจ้า
นี่ครับ
อ่ะหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
จ้าดีจังเลยลดราคาด้วย
ครูครับปลาทูไหมครับมีโอเมก้าสามกินแล้วฉลาดครับ
โอเคโอเคครูเอาสามเข่งร้อยเหมือนเดิมจ้า
นี่ครับ
เนี่ย ลดราคาบ่อยๆเธอได้กำไรบ้างไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับ
อ่ะโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขยันจังเลย ได้ปลาทูไปกินอีกแล้ว ปลาทูเข่งละสามสิบ สามเข่งมันก็ต้องเก้าสิบสิ เล่นครูแล้ววราเทพ
ครูครับ
หยุดเลยนะเธอโกงครูนี่เธอคิดเงินครูเกินไปตั้งหลายครั้ง
เห็นไหมครับโอเมก้าสามทำงานแล้ว